หลังบ้างอะไรมีผมคนเดียวนะครับที่อายุต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆฉะนั้นนะครับก็คิดว่านะครับได้เวลาเมื่อกี้ก็ได้มีการเริ่มเรื่องมาได้พอสมควรนะครับผมก็คิดว่าเวลาที่เหมาะสมนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็ชมลิเกวันเฉลิมนะครับผมขออนุญาตเปิดการแสดงลิเกมหาชนวันเฉลิมณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ พิเศษวันนี้ครับก็คือทั้งสองท่านทั้งสจและท่านกำนันไกรเปลี่ยนกลางเรามาเพื่อดีร่วมกันให้กับท่านสจและท่านกำนันไกรเปลี่ยนกลางพร้อมกันนะครับ กลับมาเซอร์ไพรส์กลางเวทีวันสุดท้ายพอดีเลย โอ้โห ช่วงตรุษจีนพอดีพี่น้องครับ ช่วงตรุษจีนพอดีเลย Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. ขออวยพรให้ท่านมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมั่งมีให้ท่านเป็นเศรษฐีตลอดปีตลอดไปและขอให้ท่านเป็นที่รักของทุกๆคนครับ
ขอบคุณทั้งท่านสจและก็ท่านกำนันด้วยนะครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สนุกสนานกับลิเกพระเอกวันเฉลิมน้องเพชรวันเฉลิมนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอให้ท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
ไปเป็นอะไรกับเขาน่ะ
เป็นชู้เขาเหรอเนาะ นี่ อุ๊ยมาแล้ว ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ชายนะฮะ
โอ้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้องชายนะครับขอบคุณมากครับ โอ้โหอยากเขย่าฉันไม่ใช่ไฮโลครับ
เอาอวยพรพี่เขาหน่อยอวยพร
ขอขอให้น้องมีแฟนเจ้าสาวนมยาวสักแปดวานะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับโอ้
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ย ถ้ารู้ว่ารางวัลดีๆอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ท่านกำนันทำอะไรให้เรา
ทำของง่ามให้ลิเกกว้างกว้าง แต่กูจะไปโยนหมองไหนก่อน ไปไปมามาจะเยี่ยวเป็นคนดูซะแล้ว
ตัวของผมเองครับมีชื่อว่าอำนาจ
ผมเองก็ชื่อว่าเต่าครับเป็นคนใช้ของคุณอำนาจ
ผมอำนาจคนนี้เป็นลูกของคุณแม่ปราณีคุณแม่ปรา
ครับ
ครับกราบสวัสดีดีครับเอาเบิ้งหมอลำเป็นเด่นสอบตทุน นะครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องนะครับพี่น้องชาวสูงเนินนะครับพี่น้องชาวสุขาวดีหมู่แปดที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมนะครับสารวัตรเชิดดวงมาลีนะครับถือว่าเป็นรองประธานจัดงานนะครับปิดทองฝังลูกนิมิต วันนี้ก็เดินทางมาถึงคืนสุดท้ายนะครับเราเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้แล้วก็ก็ได้รับเกียรติจากท่านนะครับสจ.รักชาติ กิริวัฒนศักดิ์นะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านกำนันไกรเปลี่ยนกลางนะครับท่านนะครับเป็นนะครับผู้นำในหมู่แปดนะครับได้ร่วมกันจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตขึ้นนะครับวันนี้ถือว่าเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับ เวียงฟ้าไก่สดนะครับคุณนายดวงเปลี่ยนกลางที่สนับสนุนลิเกวันนี้ชมฟรีก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณนายดวงเปลี่ยนกลางนะครับให้มาให้พี่น้องได้ชมฟรีกันถือว่าคืนความสุขให้กับพี่น้องนะครับมิงกะลาบา มีบ่น้อมือนี่ โอ้ยมือนั้นบัวริมบึงมาลองเพลงหนาเวทีเนี่ยพม่าตบรางวัลเพียบมือนี่พม่าเบิ้งลิเกเป็นบ่ผู้มือนี่มือวันเหตุงานเนาะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเนาะกราบเรียนเชิญนะครับท่านนะครับสจ.รักชาติ กิริวัฒนศักดิ์นะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านกำนันไก่เปลี่ยนกลางนะครับกำนันตำบลสูงเนินนะครับผู้นำหมู่แปด
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะครับ
ท่านร้อยเอกนะครับผู้กองนะครับราชศักดิ์ดอนเหนือนะครับ ครับวันนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านกำนันนะครับได้กล่าวพบปะกับพี่น้องนะครับก่อนที่จะนะครับให้ท่านประธานนะครับท่านกำนันไก่เปลี่ยนกลางครับ
ครับ ก็ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในหมู่แปด อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะหรือท่านจะมาจากนะต่างจังหวัดนะครับวันนี้นะครับเป็นคืนสุดท้ายนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มานะครับร่วมบุญนะครับใน สิบสองวันสิบสองคืนนะครับ นะสำหรับผมอะอยู่ตรงนี้ครับสิบสองวันสิบสองคืนนะครับ ตักไข่ปลานะครับพาโชคมหากุศลนะครับแล้วก็นะฮะเพิ่งประมูลของนะฮะเพิ่งจบนะฮะ นะ ก็ขอขอบคุณครับแรงบุญนะครับทุกท่านนะครับที่มาทำบุญนะครับ